안녕하세요 สวัสดีค่ะน้องๆทุกคน วันนี้เจ้าปัญญาจะมาแนะนำให้น้องๆ ได้รู้จักกับประเทศเกาหลีใต้กันนะคะ น้องๆหลายคนอาจจะรู้จักประเทศเกาหลีใต้ ผ่านการเล่าเรื่องราวจากซีรีส์ ภาพยนตร์ต่างๆ นักร้อง นักแสดง และวัฒนธรรมด้านอาหารต่างๆ ซึ่งวันนี้เจ้าปัญญาจะมาสอนให้น้องๆ ได้รู้จักกับประเทศเกาหลีใต้มากขึ้น สาธารณรัฐเกาหลีใต้เป็นประเทศในเอเชียตะวันออกที่มีพื้นที่ครอบคลุมส่วนใต้ของคาบสมุทรเกาหลี พรมแดนทางเหนือติดกับประเทศเกาหลีเหนือ มีประเทศญี่ปุ่นตั้งอยู่ทางตะวันออกเฉียงใต้ ประเทศเกาหลีมีเมืองเศรษฐกิจที่สำคัญสองเมืองใหญ่ๆ นั่นก็คือกรุงโซลและเมืองปูซานนะคะ ภาษาที่ใช้คือภาษาเกาหลี จากนี้พี่เจ้าปัญญาจะมาแนะนำคำศัพท์ภาษาเกาหลีเบื้องต้นที่ใช้ในชีวิตประจำวัน และแนวทางการศึกษาต่อที่ประเทศเกาหลี มหาวิทยาลัยต่างๆ รวมทั้งทุนการศึกษาให้น้องๆได้ทราบกันนะคะ เอาละค่ะน้องๆ เรามาเริ่มทำการเรียนรู้ภาษาเกาหลีกันก่อนเลย ตัวอักษรเกาหลีประกอบด้วยตัวอักษรทั้งหมด สิบเก้า ตัว และตัวสระทั้งหมด ยี่สิบเอ็ด ตัว ซึ่งจะเป็นอักษรแท้และสระทั้งหมด ยี่สิบสี่ ตัว และอักษรและสระผสมทั้งหมด สิบหก ตัว รวมทั้งสิ้น สี่สิบ ตัวด้วยกันนั่นเอง การนับตัวเลขของภาษาเกาหลีจะแบ่งออกเป็นสองรูปแบบดังนี้ค่ะ หนึ่งนั่นก็คือการนับสิ่งของ ชั่วโมง และอายุ สอง การนับลำดับ นับวัน และวินาที เมื่อรู้จักพยัญชนะและสระแล้ว ตอนนี้เรามาทำความเข้าใจมากยิ่งขึ้น เรื่องการลงท้ายคำในแต่ละประโยคพูดกันนะคะ น้องๆอาจจะเคยได้ยินคำว่า โย เซโย หลังคำพูดของภาษาเกาหลีกันบ่อยๆ ซึ่งพี่เจ้าปัญญาจะมาบอกกับน้องๆว่ามันใช้ต่างกันยังไงนะคะ เริ่มจากคำว่า โย การลงท้ายด้วยคำว่าโย จะเป็นการพูดสุภาพ เหมือนภาษาไทยที่เราใช้คำว่าค่ะ หรือครับ กันนะคะ โดยประโยคบอกเล่าและประโยคคำถาม จะตามด้วยโย แต่จะต่างกันที่การออกเสียงสูงและต่ำ เช่น กาโย กาโย คำลงท้าย เซโย จะเป็นคำลงท้ายที่สุภาพขึ้น เป็นทางการมากขึ้น และเป็นการแสดงความเคารพต่อผู้ใหญ่ เหมือนเวลาเราไปติดต่อเจ้าหน้าที่ราชการ หรือผู้หลักผู้ใหญ่ ตัวอย่างเช่น กาเซโย ส่วนประโยคคำตอบหรือคำบอกเล่าก็ใช้คำว่า โย เหมือนเดิมนะคะ
안녕하세요. 반갑습니다. 이름이 뭐예요? 저는 자으반네아입니다. 고맙습니다. 감사합니다. 고마워요. 나중에만 기다리세요. 괜찮아요. 얼마예요?
안녕하세요. 저는 자오바네아입니다. 만나서 반갑습니다.
안녕하세요. 저는 진아입니다. 만나서 반갑습니다.
어디에 왔어요?
저는 태국에서 왔어요.
어디에 사세요?
저는 서울에 살아요.
어디 가세요?
대학에 가요.
지금 몇 시예요?
지금 아침에 아홉 시입니다.
여기 서울입니까?
여기서 서울입니다.
얼마예요?
천 원이에요.
밥 먹었어요?
먹었어요. 에 어떻게 가나요? 좀 도와주세요.
ใครสนใจจะศึกษาต่อณประเทศเกาหลี ยกมือขึ้น น้องๆคนใดสนใจจะศึกษาต่อณประเทศเกาหลี อาจจะต้องเริ่มจากการศึกษามหาวิทยาลัยที่มีชื่อเสียงด้านที่น้องๆต้องการศึกษาต่อก่อน ซึ่งประเทศเกาหลีนั้นขึ้นชื่อด้าน ไอ ที คอมพิวเตอร์ ด้าน Media Production น้องๆ อาจจะต้องลองเข้าไปหาข้อมูลของมหาวิทยาลัยใน Time Higher Education Ranking เพื่อเป็นข้อมูลประกอบการตัดสินใจก็ได้นะคะ โดยส่วนใหญ่แล้วมหาวิทยาลัยดังๆ จะอยู่ในโซล น้องๆ สามารถค้นหารายละเอียดเกี่ยวกับการจัดอันดับมหาวิทยาลัยในเกาหลีใต้ได้จากเว็บไซต์ข้างล่างนี้เลย โดยเลือกที่ World Ranking และเลือกประเทศและสาขาวิชาที่สนใจจะศึกษาต่อได้เลยนะคะ ต่อไปเรามาดูคุณสมบัติของการสมัครเรียนต่อในโปรแกรมต่างๆกันเลยสำหรับการสมัครเรียนต่อณประเทศเกาหลีใต้ การรับสมัครจะแบ่งออกเป็น สอง ช่วงเวลา นั่นก็คือ Spring Semester และ Fall Semester Spring Semester หรือ First Semester นั้นจะเปิดรับสมัครตั้งแต่เดือนกันยายนถึงพฤศจิกายน ส่วน Fall Semester จะเปิดรับสมัครตั้งแต่พฤษภาคมถึงเดือนมิถุนายน ในส่วนเรื่องค่าธรรมเนียมการศึกษา ค่าธรรมเนียมการศึกษานั้นจะแตกต่างกันไปในแต่ละสาขาวิชา โดยค่าธรรมเนียมระดับปริญญาตรีจะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย ดอลลาร์สหรัฐ ถึง หนึ่งหมื่น ดอลลาร์สหรัฐ ต่อภาคการศึกษา ส่วนในระดับปริญญาโทและปริญญาเอกจะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งพัน ดอลลาร์สหรัฐ ถึง สองหมื่น เลยเชียว จากนั้นเรามาเตรียมความพร้อมสำหรับการเข้าเรียนต่อกัน อันดับแรก เลือกมหาวิทยาลัยที่น้องๆสนใจเข้าศึกษาต่อ น้องๆ สามารถเข้าไปดูข้อมูลได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท สตัดดี้อินโคเรีย ดอท จี โอ ดอท เค อาร์ สอง ตรวจสอบคุณสมบัติการสมัครเรียน หากผ่านเกณฑ์ ให้น้องๆเตรียมเอกสารตามที่มหาวิทยาลัยนั้นๆ แจ้งไว้ให้พร้อม สาม ยื่นใบสมัครและเอกสารต่างๆ ที่ทางมหาวิทยาลัยแจ้งไว้ และ สี่ ลำดับสุดท้าย หากทางมหาวิทยาลัยตรวจสอบเอกสารและน้องๆได้ผ่านเกณฑ์ ก็จะได้รับใบตอบรับเพื่อเข้าศึกษาต่อเลย อีกช่องทางการค้นหามหาวิทยาลัย และข้อมูลการศึกษาต่อณประเทศเกาหลีใต้นั้น น้องๆ สามารถเข้าไปอ่านข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท สตัดดี้อินโคเรีย ดอท จี โอ ดอท เค อาร์ ซึ่งในเว็บไซต์จะรวบรวมข้อมูลต่างๆเอาไว้ ไม่ว่าจะเป็นมหาวิทยาลัยต่างๆ วิธีการสมัคร ทุนการศึกษา และการเรียนภาษาเกาหลี เพื่อการสื่อสารเบื้องต้น และสุดท้ายนี้ หากน้องๆ ต้องการสอบถามข้อมูลเพิ่มเติม สามารถติดต่อมายังศูนย์กิจการนานาชาติได้นะคะ